ก็สวัสดีตอนเช้านะครับนักศึกษาทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ชมนะครับที่รับชม ผ่านทาง สื่อออนไลน์นะครับ ในวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเข้าไป จัดสเปค คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ พี ซี วิธีการก็คือจะมีเว็บไซต์นะครับ เราก็เปิด Google Chrome นะครับแล้วก็ ที่ช่อง ยู อาร์ แอล นะครับเราก็พิมพ์ notebook spec dot com นะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เว็บนี้ก็จะมี เมนูนะครับชื่อว่าจัดสเปคนะครับเราก็ คลิกตรงเมนูจัดสเปคนะครับ ตัวนี้เป็นการจัดสเปคคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ เป็นการจัด คร่าวๆนะครับเพื่อจะดู จำนวนเงินแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆว่าเราจะติดตั้งอะไรบ้างนะครับ หลังจากในสัปดาห์ก่อนใน ครั้งที่แล้วนะครับก็จะให้นักศึกษาได้ลองจัดเบื้องต้นนะครับ เราก็สามารถจัดมาได้เพราะว่ามันไม่มี ในส่วนของงบประมาณนะครับที่จำกัด ไม่ได้ จำกัดว่าจะต้องใช้ ซี พี ยู ใช้ฮาร์ดดิสก์อะไรของ ของยี่ห้ออะไรนะครับมันก็เลย จัดได้ค่อนข้างที่จะอิสระนะครับบางคนก็ใช้งบไป ประมาณหมื่นกว่าบาทใช่ไหมครับบางคนนี้ก็ ใช้งบไปเกือบเกือบแสนนะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับเวลาเราจัดสเปคเนี่ย นะครับ เราจะเอาคอมพิวเตอร์มาใช้งานเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า เราจะเอา มาใช้งานในด้านไหนนะครับถ้าเป็นแค่เอามาพิมพ์งาน นะครับพิมพ์งานเฉยๆเนี่ยนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเอา ซี พี ยู ที่มันมีราคาสูงมีความสามารถสูงนะครับ รวมถึงจอนะครับก็ใช้เป็นจอ ธรรมดานะครับ เราก็จะประหยัดงบประมาณลงไปนะครับแต่ถ้าจะเอาความสามารถระดับกลางๆนะครับเช่นเอามาดูหนังฟังเพลงนะครับเข้าอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็อาจจะมีการใช้ โปรแกรมที่ มีความสามารถมากขึ้นนะครับ เช่นโปรแกรมนำเสนอข้อมูลอะไรต่างๆนะครับก็จะต้องเลือกตัว ซี พี ยู นะครับ ที่มีความสามารถมากยิ่งขึ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับหรือนะครับถ้าต้องการเอา คอมพิวเตอร์นะครับมาใช้งานที่ มันต้องใช้การประมวลผลที่สูงมากนะครับอย่างเช่นเอามาเขียนแบบบ้านนะครับเขียนแบบบ้านเอามาตัดต่อ วิดีโอตัดต่อวิดีทัศน์นะครับทำกราฟิกนะครับทำแอนิเมชันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะต้องใช้ตัว ซี พี ยู นะครับที่มัน มีความสามารถมากขึ้นแต่แน่นอนว่างบประมาณมันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ทีนี้นะครับทาง ที่หน้าจอนะครับของ เว็บไซต์ Notebook Spec ตัวนี้นะครับ ก็จะมี อุปกรณ์นะครับที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนตรงกลางตัวนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ว่า อุปกรณ์ที่เราเลือกนั้นนะครับ เราจะเอา ยี่ห้ออะไรนะครับ เอารุ่นอะไรนะครับ ซึ่งก็จะมีราคาบอกไว้ด้วยนะครับ อย่างเช่นอันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะไปจัดตัวสเปคคอมพิวเตอร์นะครับ เราต้องมาดูว่าเราอยากจะ เอา ซี พี ยู เนี่ยเป็นของค่ายไหนนะครับ เป็นของยี่ห้ออะไรนะครับ เราก็มาคลิกที่ เมนู ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีให้เลือกแบรนด์นะครับตัวนี้ นะครับ แบรนด์ในปัจจุบันนะครับที่ ทำผลิต ซี พี ยู ออกมาจำหน่ายเนี่ย ก็จะมีแบรนด์อยู่ สองแบรนด์ใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือ Intel นะครับ อันนี้คือเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็คือแบรนด์ เอ เอ็ม ดี นะครับ ตัวนี้ก็ราคาจะถูกกว่า แบรนด์แรกนะครับ แต่ความสามารถก็ ใกล้เคียงกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็มาเลือกนะครับ เลือกซีรีส์นะครับ เช่นในตระกูลของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยนะครับ มันจะมี เป็นซีรีส์พวกขึ้นต้นด้วยตัว A เห็นไหมครับ อ่า เอ สิบ เอ หก เอ แปด Athlon นะครับ อันนี้เป็นเป็นของ เอ เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็จะมีตัว Ryzen นะครับ Ryzen สามห้าเจ็ดเก้า ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Ryzen Threadripper อันนี้จะเป็นของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ถ้าเป็น Intel เนี่ยก็จะเป็นพวก Core นะครับ เป็น Celeron เป็น Core ไอ สาม ไอ เจ็ด ไอ เก้า นะครับ แล้วก็เป็นตระกูล Pentium นะครับ แล้วก็ Socket นะครับ อ่า Socket ถ้าเป็นของ เอ เอ็ม ดี ก็จะขึ้นต้นด้วยขึ้นต้นด้วย เอ เอ็ม นะครับ ส่วนของ Intel ก็จะเป็น แอล จี เอ นะครับ ทีนี้เรา ให้เราดูก่อนว่าเราเราจะเน้น ตัว พี ซี เนี่ยไปทางด้านไหนนะครับ ถ้าเราอยากจะเอามาแค่ดูหนังฟังเพลงนะครับพิมพ์งาน เราก็เอา Intel ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะไปเน้นเรื่องของกราฟิกนะครับ ก็เลือก Intel ก็ได้ แต่ว่า เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็จะมีตัวกราฟิกที่อยู่ในตัว ซี พี ยู ด้วยนะครับ ก็จะประมวลผล ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของของความร้อนหรือเปล่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ สมมติว่า นักศึกษาต้องการ เดี๋ยวอาจารย์จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอาเป็น เอ เอ็ม ดี หรือ Intel นะครับ จะเอาค่ายไหน สมมติว่าจะเอาตัว Intel นะครับ พอติ๊กเลือกที่ Intel นะครับ แล้วต่อไปเราก็มาเลือกที่ซีรีส์นะครับ ซีรีส์เราจะเอาซีรีส์ไหนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของ Intel นะครับ จะเริ่มตั้งแต่ Celeron ก็คือราคาถูกสุดนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองคลิกที่ Celeron G ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัว ซี พี ยู เนี่ยราคาก็จะเริ่มต้นที่พันต้นๆ เห็นไหมครับ ราคาพันต้นๆ เท่านั้นเองครับ สูงสุดก็จะประมาณ พันเก้าร้อย นะครับ ถ้าไปเลือกในตระกูล Pentium นะครับ อ่า Pentium แล้วก็ Pentium G ถ้าเป็น Pentium G ก็ราคาจะสูงขึ้น ถ้าเป็น Pentium Pro ราคาก็จะสูงขึ้นอีกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ที่เรทประมาณ สองพัน ต้นถึง สามพัน ต้นนะครับ หรือถ้าจะเอาเป็นซีรีส์เป็น Core นะครับ Core i นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ ไอ สาม นะครับ ไอ สาม ก็อยู่ สามพัน ต้นไปเรื่อยๆนะครับ จนนะครับ อยู่ประมาณ ห้าหกพัน นะครับ ถ้าเป็น ไอ ห้า นะครับ อันนี้ก็จะอยู่กลางๆนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เป็นกลางๆนะครับ เอามาดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ ใช้งานกราฟิกได้เล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ด แปด เก้าพัน บาทนะครับ ไอ เจ็ด นะครับ ไอ เจ็ด ตัวนี้น่าเล่นมากนะครับ น่าใช้มาก เพราะว่าสามารถนำเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยไปใช้ในการประมวลผลพวกกราฟิกนะครับต่างๆได้ได้พอประมาณนะครับ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็ราคาอยู่ที่หมื่น up นะครับ แล้วก็ Core ไอ เก้า นะครับ ตัวนี้คือล่าสุดเลยนะครับ เป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะครับ ราคาก็จะอยู่หมื่นปลายนะครับ จนถึงเกือบเกือบสี่หมื่นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Core ไอ เก้า ก็เป็นเทคโนโลยีที่มาล่าสุด ทีนี้สมมติว่าเราเอาแค่มาดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ พิมพ์งานนะครับ Core ไอ สาม ก็น่าจะเพียงพอนะครับ หรือเราจะเอาเป็น Pentium ตระกูล Pentium ก็น่าจะเพียงพอนะครับ แต่ถ้าจะเอา Celeron นะครับมันก็จะเหมาะแค่พิมพ์งานนะครับ ฟังเพลงได้นะครับ พิมพ์งานเล่นเกมเล็กๆได้นะครับ ราคาก็จะถูกนะครับ แต่ถ้าจะให้ใช้กลางๆหน่อยก็จะเป็น Core ไอ สาม นะครับ Core ไอ สาม ราคาก็ไม่ค่อยสูงมากนะครับ อยู่ประมาณ สามพัน ต้นๆนะครับ เมื่อเราได้ซีรีส์เสร็จนะครับ เราก็มาดูว่า Socket นะครับ Socket คือจำนวนขาของ ซี พี ยู นะครับ ซึ่งตัวนี้สำคัญเวลาเราจะไปซื้อเมนบอร์ดนะครับ เราต้องมาดูว่าเมนบอร์ดนั้นรองรับ ซี พี ยู จำนวนขาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็น แอล จี เอ นะครับ แอล จี เอ ของ Intel เนี่ยก็จะมีหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับ แล้วก็ Level สองนะครับ แล้วก็จะมี แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ที่นิยมก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งห้าห้า แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ Level สอง นะครับ ก็เลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนนะครับ อันนี้อาจารย์ลองเอาเป็น หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ ก็จะมีตัว Core ไอ สาม ตัวนี้มีให้เลือกแค่ตัวเดียวนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เดี๋ยวลองไปดูอันอื่นนะครับ ลองลองเอาตัวนี้นะครับ แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งมันเป็นรุ่นใหม่นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะมี ซี พี ยู ให้เลือกนะครับ อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะครับ ก็เราก็มาดูราคาทีนี้ครับ มาพิจารณาที่ราคาว่าเราต้องการราคาเท่าไหร่นะครับ เอาถูกสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สามพันเก้าสิบ บาทนะครับ แพงสุดอยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะครับ เราก็ดูราคาที่มันกลางๆนะครับ แล้วก็ตัว ซี พี ยู เนี่ยก็จะมีโค้ดโค้ดให้นะครับเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็เลือกเอาราคาที่มันพอประมาณ อย่างเช่นจะเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็ add to spec นะครับ มันก็จะวิ่งเข้ามานะครับ อยู่ในสต็อกของ ซี พี ยู แล้วนะครับ เราก็จะใช้งบประมาณไปประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ เราเลือกเนี่ยก็คือซ็อกเก็ตเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะ เป็น Core ไอ สาม หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่ว่าสำคัญคือดูตรงนี้นะครับ ซ็อกเก็ต แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าต่อไปเราจะไปเลือกเมนบอร์ดครับ เราก็มาดูที่ตรงเมนบอร์ด ทีนี้เมนบอร์ดมาเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็มาดูนะครับว่ามันจะตรงกับชิปเซ็ตที่เราเลือกไหมเมื่อกี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็น Intel เห็นไหมครับ เราต้องเลือกของ Intel จะไปเลือกของ เอ เอ็ม ดี ไม่ได้แล้วเพราะว่าเราใช้เป็น ซี พี ยู ของตระกูล Intel นะครับ เราก็ลองเลือกนะครับ อันนี้มันเป็น Intel เมื่อกี้เป็น หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองกลับไปดู ซี พี ยู ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวที่เอามาเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เมื่อกี้ Intel นะครับ Core ไอ สาม ตัว หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเราดูรายละเอียดก่อนนะครับ Socket Core ไอ สาม โอเคนะครับ ต่อไปเรา เราก็จะไปเลือกตัวเมนบอร์ดนะครับ เมื่อกี้ไม่แน่ใจก็เลยลองกลับมาดูนะครับ มาดูที่เมนบอร์ดนะครับ เราก็เลือกชิปเซ็ตนะครับ เราจะเอาตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้ อย่างเช่นเราจะเอา Intel H นะครับ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ อ่า เสร็จแล้วก็จะมี มีแบรนด์นะครับ ให้เราเลือกอยู่สองแบรนด์ ซ็อกเก็ตนี้มีให้เลือกอยู่สองแบรนด์นะครับ มี ASRock กับ ASUS นะครับ สมมติว่าอาจารย์อยากจะได้เป็น ASUS นะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ จะมีมีรุ่นนี้นะครับ TUF Gaming นะครับ ตัวนี้ประมวลผลเกี่ยวกับพวกเกมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นราคากลางๆนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ จางก็จะเอาตัว ห้าเจ็ดศูนย์ เอ็ม Plus แล้วกันนะครับ ราคาค่อนข้างถูกนะครับ สี่พันหกร้อย ก็คลิกที่ Add to Spec ครับ เราก็จะได้ตัวเมนบอร์ดมานะครับ เสร็จแล้วเราก็อาจจะข้ามตัว วี จี เอ card ไปก่อน เนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวเมนบอร์ดนะครับ มันจะมี วี จี เอ on board มาให้อยู่แล้วนะครับเราก็ไปไปที่ Memory หรือว่า RAM ก่อนนะครับ เราก็ไปดู RAM ครับ RAM เนี่ยเราก็เลือกว่าจะเอา ดี ดี อาร์ สาม หรือ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ถ้าเป็น ดี ดี อาร์ สี่ ก็คือเป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะครับ ก็ลองคลิกตัวนี้ก่อนนะครับ ไซส์ก็คืออความความจำนะครับของ RAM ว่าเราจะเอากี่จิกนะครับ ที่จริงก็อยู่ประมาณแปดจิกเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็จะเอาแปดจิกแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็จะมีให้เลือกเนี่ยนะครับ มียี่ห้อให้เลือกนะครับ ก็จะมีแบรนด์ต่างๆ ให้เลือกตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่นิยมก็จะเป็นยี่ห้อ Kingston นะครับ ก็เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ราคาค่อนข้างถูกนะครับ เนื่องจากว่าเราก็ไม่ต้องไปเน้นที่ความสามารถของคอมพิวเตอร์มากมายเท่าไหร่นะครับ เอาแค่ดูหนังฟังเพลงนะครับ ใช้โปรแกรมพวกกราฟิก อย่างเช่น Photoshop อะไรต่างๆ แค่นี้ก็พอนะครับ ก็เลือกแรมตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็จะได้แรมมานะครับ งบเราใช้ไปประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ ต่อไปฮาร์ดดิสก์ครับ ที่จริงฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันจะเลือกได้สองแบบนะครับ อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์แบบแบบแบบที่ใช้งานส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่เนี่ยก็จะเป็น solid state drive นะครับ ซึ่งการทำงานมันคล้ายๆกับ flash drive เพราะว่ามันจะกินไฟน้อยนะครับ น้ำหนักเบา แล้วก็ประมวลผลได้เร็วนะครับ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเห็นไหมครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ห้าร้อยจิกเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ สามพัน แต่ถ้าเราจะเอาเป็นฮาร์ดดิสก์แบบธรรมดานะครับ เนี่ยเราได้หนึ่งเทราไบต์เลยนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยถูกกว่ากันประมาณเกือบสามเท่าเลยเห็นไหมครับ ได้ความจุเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัว แต่ว่าราคาถูกกว่าสามเท่านะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้ พี ซี ในการใช้โปรแกรมที่มันต้องประมวลผลมากๆนะครับ เช่นพวกตัดต่อวิดีโออะไรแบบนี้ เราก็เอาเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายๆแบรนด์ด้วยกันนะครับ มี Seagate นะครับ Toshiba แล้วก็ Western Digital นะครับ สามยี่ห้อนี้ก็คือผลิตที่ประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ก็ น่าจะเอาแค่ หนึ่งเทราไบต์อันนี้ก็พอนะครับ ก็จะมี แปดร้อย กับ มี Western Digital กับ Seagate นะครับ Seagate ก็จะอยู่ราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะเอาตัว Seagate แล้วกันนะครับ ก็คลิกเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น power supply นะครับ แล้วก็เคส ซี พี ยู แล้วก็จอนะครับ power supply ก็จะเอาราคา ที่ค่อนข้างถูกนะครับ อ่า ก็เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ คือ power supply เนี่ยเราก็มาดูวัตต์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็ม หมายถึงว่า ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ หกร้อย ดับเบิลยู นะครับ ก็คือ หกร้อย วัตต์ อันนี้ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ประมาณนี้นะครับ ถ้าวัตต์เยอะ มันก็ดี เพราะว่าเวลาเราไปต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆนะครับ มันก็จ่ายกระแสไฟได้ดี แต่ถ้าวัตต์น้อยก็ไม่ใช่ว่า จะจ่ายไม่ดีนะครับ เราก็ต้องดูว่าอุปกรณ์ที่เราเอามาเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายไหมนะครับ ถ้าไม่มากเราก็เอาแค่ตัวนี้ก็พอนะครับ ประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ Aerocool นะครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ อย่างเช่น Corsair พวกนี้มันก็จะจะราคาแพง แต่ว่ามันก็จะจ่ายกระแสไฟได้ดีกว่านะครับ แต่เราเอาตัวเริ่มต้นนะครับ ก็คือตัวนี้พอ ครับ ต่อไปก็เป็นเคสครับ เคสก็คืออุปกรณ์ภายนอกนะครับ ที่เราสามารถมองเห็นนะครับ ที่เราเลือกมาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยจะอยู่ในเครื่องในเคสนี้ทั้งหมดนะครับ เราจะเอาอุปกรณ์ที่เราเลือกมายัดใส่ในเคสนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเราจะเอาเคสแบบไหนนะครับ ที่จริงเนี่ยเราสามารถที่จะไปเลือกนะครับ เลือกว่าเอาราคา แพงสุด หรือว่าเราจะเอาราคาถูกสุดนะครับ ก็มาเลือกตรง sort by ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาดูว่าราคาถ้าเราจะเอาตัวที่มันแพงสุดเราก็เอามากไปน้อยครับ แล้วก็เลื่อนมาดูครับ มันก็จะเห็นตั้งแต่โอ้ประมาณเกือบสามหมื่นเลยเฉพาะเคสอย่างเดียวนะ ไม่เอาไม่ไม่ไหวนะครับ ก็ เปลี่ยนมาเป็นจากน้อยไปมากแล้วกันนะครับ ก็ได้ตัวนี้นะครับห้าร้อยกว่าบาท แต่ว่า มันมันดูเรียบๆไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีเส้นสายนิดนึงนะครับนี่มีเส้นสาย ตัวนี้ก็จะมีไฟพัดลมมันก็จะมีไฟด้วยเห็นไหมครับ ราคาก็ เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณร้อยสองร้อยก็เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เวลาเราทำงาน เราก็จะดูไฟไปด้วยนะครับ ก็จะเพลิดเพลินนะครับ ยี่ห้อซูนามินะครับ ยี่ห้อนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแพงก็จะเป็นคูล Cooler Master นะครับ ตัวนี้พัดลมระบายอากาศได้ดี นะครับ แต่เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ประมาณ เก้าร้อย นะครับ มีพัดลมมีไฟด้วย ก็ add to spec นะครับ ต่อไปก็จะไป เลือก ซี พี ยู นะครับ ระบบระบายความร้อนนะครับ เนื่องจากว่า คอมพิวเตอร์ที่เราเอามานี่ เวลาเราใช้งานโปรแกรมนะครับ Photoshop ใช้ Magix Vegas นะครับ มันก็จะ ซี พี ยู จะเกิดความร้อนนะครับ เราต้องหาตัวระบายความร้อน อันนี้ก็จะเป็น heat sink heat sink ก็จะอยู่ติดกับพัดลมนะครับเขาขายเป็นชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้ก็ประมาณพันกว่าบาท เราก็มาดูอีกรอบหนึ่งครับ ดูจากราคาน้อยไปมาก โอเค อันนี้ถูกสุดแล้วนะครับ ถูกสุดแล้วก็เอาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ Add to spec ครับ ก็เหลืออีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เราต้องซื้อก็คือตัวมอนิเตอร์ก็คือจอภาพนั่นเองนะครับ แต่ว่าที่จริงก็คือต้องซื้อเมาส์คีย์บอร์ดด้วยนะนะครับ แต่ว่าเมาส์คีย์บอร์ดก็เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เราจะเอาเฉพาะตัวเคสไปก่อนนะครับ ก็มอนิเตอร์นะครับ ตัวนี้ราคาจากน้อยไปมากนะครับ เราเลือกยี่ห้อได้นะครับ ก็จะมีแบรนด์ตรงนี้นะครับ มียี่ห้ออยู่เยอะนะครับ Acer เอ โอ ซี ASUS นะครับ อันนี้ Open นะครับ BenQ Dell นะครับ ยี่ห้อที่นิยมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Samsung นะครับเนี่ย Samsung นะครับ Samsung เอ โอ ซี นะครับ ก็ แอล จี นะครับ แอล จี ปัจจุบันไม่ค่อยนิยมแล้ว แล้วก็มียี่ห้อของของจีนนะครับ ที่ราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีก็คือ Lenovo นะครับ แล้วก็ ViewSonic ViewSonic อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของไทยหรือเปล่านะ ก็เอายี่ห้อที่คนนิยมแล้วกัน Samsung นะครับ เป็นของเกาหลีครับ ราคาก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับ สองพันห้าร้อย ก็เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ Add to spec โอเคนะครับ เหลือแค่เมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งเราก็เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วง เราไปหาซื้อตามร้านอื่นๆก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นการจัดสเปคคอมพิวเตอร์นะครับ ตามความต้องการของเราว่าเราจะเอาไปใช้งานในด้านไหนนะครับ อันนี้ก็คือด้านที่เป็นกลางๆนะครับ ดูหนังฟังเพลง พิมพ์งานเล่นเกมได้นิดหน่อยนะครับ เข้าอินเทอร์เน็ตเข้าเว็บไซต์ได้ แล้วก็ทำใช้โปรแกรมพวกกราฟิก อย่างเช่น Photoshop หรือว่าโปรแกรมตัดต่อวิดีโอพื้นฐานนะครับ อย่างเช่นพวก Ulead นะครับ Adobe Premiere อะไรพวกนี้นะครับ ใช้งานได้ ราคาก็อยู่กลางๆนะครับ ก็คืออยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ ที่จริงเราจะจัดให้ถูกกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าสเปคของเรามันก็จะต่ำลง หรือเราจะจัดเพิ่มนะครับ เป็น สองหมื่น สามหมื่น เราก็จะได้อุปกรณ์ที่มันมีความสามารถมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็พอประมาณนะครับ อันนี้คือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมค่าประกอบนะ ค่าติดตั้งนะครับ แต่ว่าเราถ้าเราเรียนพวกคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆ เราประกอบเองได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่ปุ่ม Build Now นะครับ คลิกตรงนี้ก่อนนะครับตัวเว็บนะครับเขาก็จะทำการ เขาเรียก จัดนะครับ จัดให้เป็นกราฟิกนะครับเป็นแผนผังว่า ในเคสเนี่ยนะครับมันมีอุปกรณ์อะไรต่างๆอยู่ในนี้นะครับที่เราเลือกซื้อเมื่อกี้นะครับมันก็จะทำเป็นแผนผังคล้ายๆเป็นแผนผังรังผึ้งตัวนี้เลยนะครับอ่าเคสยี่ห้อซูนามินะครับ บอกรุ่นนะครับ บอกยี่ห้อบอกราคาบอกสีด้วยนะครับราคาก็เก้าร้อยยี่สิบบาทตัวนี้ นะครับมีฮาร์ดดิสก์นะครับตัวนี้มี power supply มีจอนะครับมีพัดลม ซี พี ยู นะครับ ส่วนที่เป็นสีเทาตัวนี้นะครับคือเราไม่ได้เลือกซื้อนะครับเช่น วี จี เอ นะครับก็คือเป็นการ์ดจอเราก็ใช้การ์ดจอ on board ก็น่าจะเพียงพอเราก็ไม่ซื้อมันก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ เอส เอส ดี นะครับ เราไม่เลือกเราเลือกเป็นแบบฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีเทานะครับ เสร็จแล้วด้านล่างนะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็จะมี ผู้จัดจำหน่ายนะครับของของประเทศไทยเรานะครับ ที่จริงก็จะมีอยู่อยู่เยอะนะครับอยู่หลายๆร้านแต่ว่าอันนี้คือร้านที่ได้รับความนิยม ในปัจจุบันนะครับก็จะมี Advice นะครับ Advice เนี่ยตาม ต่างจังหวัดก็จะมีร้านมีช็อปของเขาอยู่นะครับ มี เจ ไอ บี นะครับ เจ ไอ บี อันนี้ก็ตามหัวเมืองใหญ่ๆนะครับถ้าภาคอีสานก็จะเป็นอยู่ที่อุบลขอนแก่นอุดรอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Banana นะครับ Banana นี่ตามห้างนะครับพวก บิ๊กซีหรือว่าโลตัสก็จะมีนะครับตามต่างจังหวัดนี่ก็จะมีนะครับเราก็เลือกได้ว่าเราจะไปสั่งจากทางไหนหรือเราจะไปสั่ง ร้านอื่นๆต่างหากก็ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเขาก็จะเปรียบเทียบให้ด้วยว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาขายราคาเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น ตัว ซี พี ยู นะครับ Intel Core ไอ สาม นะครับรหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับที่ Advice นะครับก็คือร้านเนี้ยเขาขายอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบ บาท นะครับถ้าเป็น Banana นะครับเขาขายอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ เจ บี ไม่มีของนะครับไม่มีของขายหมายความว่าถ้าเราจะจะไปซื้อแยกต่างหากนะครับเราอยากได้มันราคาถูก อ่าเราก็ไปซื้อที่ Advice ถูกไหมครับ แต่ว่าการการจะไปเลือกว่าถูกหรือแพงที่จริงมันขึ้นอยู่กับ พื้นที่ของเราด้วยนะนะครับถ้าพื้นที่ของเราร้านอยู่อยู่ใกล้บานาน่านะครับ เราจะไปซื้อที่ Advice ซึ่งมันต้องขับรถไปอีกประมาณสามสิบกิโล นะครับไปกลับหกสิบกิโลแล้วเติมน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ เราก็แทนแทนที่จะไปซื้อร้านนี้ที่มันถูกเราก็มาซื้อร้านนี้นะครับราคาต่างกันก็ประมาณ เอ่อ ร้อยกว่าบาทเองเห็นไหมครับ เมนบอร์ดก็เหมือนกันนะครับเมนบอร์ดก็จะมีขาย Advice ไม่มีขายนะครับเมนบอร์ดรุ่นนี้แต่ว่าจะมีที่ เจ บี แทน นะครับ เจ บี ก็อยู่ที่ สี่พันหกร้อย ตัวหนังสือสีแดงคือราคาถูกนะครับราคาที่มันถูกกว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับ แต่ว่าที่จริงเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ราคานี้เป๊ะๆนะครับเพราะว่า อุปกรณ์ ไอ ที เนี่ยแต่ละวันมันจะปรับราคาปรับปรับขึ้นปรับลงเนี่ยวันหนึ่งปรับอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ อันนี้เป็นราคาคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ ตัวอย่างออกมานะครับก็จะเป็นแนวทางนะครับให้สำหรับผู้ที่ มองหา คอมพิวเตอร์ พี ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเอาไปทำงานในช่วงของ สถานการณ์โควิดที่จะต้องเรียนออนไลน์หรือว่า อาจจะอยากไปใช้ ทำธุรกิจของตัวเองนะครับเว็บนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ให้สำหรับท่านที่สนใจนะครับให้กับนักศึกษาได้นำไป เรียนรู้นะครับเช่น อันนี้อยากจะปรับแต่งก็ได้นะครับเราไม่ไม่ชอบ ยี่ห้อนี้เราก็เลือกใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าเงินเราไม่ถึงนะครับเราก็จะไปปรับสเปคลงอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับนักศึกษานะครับที่กำลังเรียนอยู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้เราทำการเลือกนะครับเลือกซื้อ อุปกรณ์นะครับ คอมพิวเตอร์เบื้องพื้นฐานเบื้องต้นนะครับโดยในครั้งนี้นะครับอาจารย์จะกำหนด งบประมาณนะครับกำหนดงบประมาณมาให้แล้วก็กำหนด ความสามารถของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จะเอาไปใช้งานนะครับว่าจะใช้งานในระดับไหนเน้นไปทางด้านไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ทำงานนะครับ ส่วน ท่านใดที่กำลังรับชมอยู่นะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับพบกัน คลิปต่อไปนะครับ